โอเคค่ะ จากนั้นเราก็มาวอร์มเตานะคะ ขอแค่ประมาณ เศษหนึ่งในแปดของความร้อนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน เราก็มาดูในส่วนของแป้งนะคะว่า เออ แป้งนี้ จะมันจะเซตตัวหนืดขึ้นมาหน่อยนึงอะค่ะ แล้วเราลองชิมดูนะคะ เราลองชิมดูว่า หวานไหม ถ้าไม่หวานก็สามารถเติมไอซิ่งได้นะคะ ตัวนี้นะคะ บางคนจะชอบหวานก็เติมไอซิ่งเข้าไปเพิ่มได้ค่ะ จากสูตร เดิมต้นตำรับของเขามานะคะ รู้สึกตอนนี้กระทะจะใช้ได้แล้ว เราก็มาเปิดฝาเลย จากนั้นก็ ที่เราใส่เนยเมื่อกี้น้อยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการทอด แพนเค้กนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นว่าเนยปืดปืดปูดปูดนิดนึง เราก็เทค่ะ เทแพนเค้กเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำตัวไส้กรอกนะคะ ที่เราจัดไว้นะคะ มาใส่ ตามต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งเขาจะใช้ได้เนี่ยเราต้องดู ขอบนะคะ จะมีฟองอากาศขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ฟองอากาศ ก็ถือว่ากำลัง เดี๋ยวสักครู่ก็จะสุกแล้วนะคะ ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ เพื่อนๆก็ทำทานกันได้แล้ว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ อันนี้เราทำที่บ้านเล็กๆนะคะ เรา สามารถใช้ส้อมเช็คความสุกได้เลยนะคะ ความสุขของอาหารค่ะ <laughs> ใช้ได้แล้วเราก็กลับได้เลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เราทานกับชากันนะคะ ตอนเช้าเนี่ย รส จะเป็นอะไรที่อร่อยมาก แนะนำว่าก็คือเตรียมส่วนผสมทุกอย่างค่ะ ไว้ในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ เป็นชุดๆ เช้ามาเราก็นำมามิกซ์แป๊บเดียวอะค่ะ แล้วก็เทใส่กระทะ เราก็จะได้อาหารสดใหม่ทุกเช้านะคะ ไม่มีสารกันบูดด้วย ชีวิต ดีขึ้นนะคะ แค่นี้เองอะค่ะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ใส่เนยเยอะนะคะ เขาก็เลยจะ จะเห็นว่าเขาแบบเออ มีไหม้นิดนึง เพราะว่า พวกนี้นี่เราทอดเสร็จนะคะ ทำไว้เยอะๆ ทอดเสร็จแล้วเราก็สามารถใส่ ช่องฟรีซไว้เลยอะค่ะ แล้วเช้ามาเราก็มาอุ่นไมโครเวฟได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรา มาทำกันก่อนนะคะ แล้วก็เรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จบเท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านี้เราลองมาทำ ของคาวกันทานบ้างนะคะ หลังจากทำของหวานมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ